ບັນຍາກາດບຸນທາດຫຼວງເດີ ນີ້ຄືນກ່ອນໃສ່ບາດ ມື້ອື່ນໃສ່ບາດ ຄົນຫຼາຍແທ້. ໄປພຸ້ນເດີ ຜູ້ຍິງ ມີການກວດເນາະ.
ເປັນບໍ່ຊຽນ ເປັນບໍ່ ເປັນບໍ່ ຜູ້ຍິງເບື້ອງຊ້າຍເດີ.
ກະເປົາບໍ່?
ຂໍແຍກເປັນກະເປົາແດ່ເດີ.
ມີການກວດກະເປົາເນາະ. ຈັກແມ່ໄປໃສແລ້ວນີ້ ແປັບດຽວຫາຍ. ອ້າວ ບໍ່ເຫັນແມ່ແລ້ວເວີຍ. ເຈົ້າມາແຫ່
ມີທອງ ທອງ ມີທອງ ເອົາ ເປັນສາມີພັນລະຍາ ຄືບໍ່ໃສ່ນາມສະກຸນດຽວກັນ
ຂາຍສິ້ນເນາະ
ໃສ່ຄົນລະຢ່າງ
ແຕ່ເປັນເຄື່ອງຫັດຖະກຳຂອງລາວ ເຂົາເຈົ້າມາໂຊຂາຍ. ເອົາ ເຫັນລະ. ເຂົາຂາຍຂະໜົມເບັງນຳເນາະ. ອໍ ເດ້ ຄືຮ້ານອະໄລ?
ເລເດີ ເລເດີ ໂຕ 50,000 ເດີ.
ງາມຢູ່ວ່າ ໂຕນີ້ເອົາຢູ່ວ່າ ງາມແລ້ວວະ.
ອ້າວ ຊື້ຫຍັງເນາະ? ເປັນການອອກມາເປີດບູດເນາະ ຢູ່ໂຊນຂາຍເຄື່ອງວັດທະນະທຳ ເຄື່ອງຫັດຖະກຳ. ພໍດີປິ່ນໜ້າໃສ່ກັບທາດຫຼວງເລີຍ. ນີ້ຄືພະທາດຫຼວງເນາະ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດທຳໜ້າທີ່ການຂາຍກ່ອນເນາະ. ຈະໄດ້ໄປທາງເບິ່ງໄດ້ເດີ.
ເລເດີ ເລເດີ ເສື້ອໃໝ່ທຸກຕົວ 50,000 ເດີ.
ດຽວຊິປ່ຽນພາລະກິດໃຫ້ເອົາ.
ໄດ້ຮັບໜ້າທີ່ຕໍ່ຈາກໃຜ?
ຄູບາເພິ່ນມາຖ້າບິນບາດມື້ອື່ນເນາະ. ຕອນນີ້ກະ 11 ໂມງລະ. ເຂົາເຈົ້າປິດຢູ່ໃນເນາະ ປິດປະຕູຢູ່ໃນ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍມາຂໍພອນຢູ່ນີ້ ຢູ່ເບື້ອງນອກ. 2020 ກໍໄດ້ມາຢູ່ເດີ.
ทำมาเทียง
เดี๋ยวไปรอกินข้าวเนาะ
เพิ่นว่า
เขาจะก็ขาย คนก็ยังว่าหล่อสื่ออยู่เนาะ แล้วก็มีห้องกินโอ้ปราสาทเผิงอยู่เบื้องพี่
แสงเทียนเป็นซองทางให้ซุมเจ้าศาสนาเป็นคำเว้าคำสอนของพระพุทธบาทศาสนาเป็นบ่อนฮู้
อ่ะเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนเนาะ พอดีเป็นกงกันข้ามกันกับ พระธาตุหลวงเลยเนาะ
ศาสนา
นี่คือพระธาตุหลวงนี่
วัดกับบ้าน
แล้วก็อยู่นี่เขาจะเอาเครื่องมาโชว์ขาย โอ้โซนอาหารอยู่เบื้องนี้เนาะยังไม่สิเจอกับโซนอาหาร ไปเดี๋ยวไปรอเบิ่ง ปีกไก่พี่น้อง แกนะปงมาฮอดเวียงจันทน์ โอ้ปลาหมึก เรื่องนี้เป็น บูธอาหารเนาะโซนเขาขายอาหาร หิวข้าวบ่ทันได้กินข้าว
อะไรจังวะ
ตั้งแต่ เพลพู้นตาลอยเบิดแล้ว โอ้บุญมะพร้าว ตำส้ม
เอาคันบ่พอกิน
เข้ามาสั่งอาหารกินอยู่ในเนาะ นี่ร้านขายอาหารเพิ่นอยู่ในหั้นบ่อนนั้นเป็นบ่อนไปถ่ายรูปได้เด้อ แล้วก็ เบื้องพู้นบ่แล้วเป็นเรือนทรงลาวเนาะ
แซ่บ
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่ หิวอิหยังก็แซ่บ
แซ่บ
จักโมงกินข้าวค่ำ
แซ่บ
11:30
11:30แหละกินข้าวค่ำ
<laughs> กินข้าวเที่ยงเที่ยงคืน
ปีกายยังกิน2 โมงพุ่นเนาะ
เออ
กินแล้วแล้วก็เมื่อนอน
นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในเนาะหลังจากกินข้าวแล้วอู้โคมไฟงามแท้ ส่วนหลายเขาจะมักมาถ่ายรูปเนาะ สังเกตเลยไผเข้ามากะกล้องผู้ละอันผู้ละอันอู้ยิ้มแย้มยโสธรงามเนาะ
ก็งามถ่ายมาเบิ่ง
โอ้ เออบ่อนหวดก็งาม เอาไฟมาใส่พร้อม <laughs> ใส่ไฟใส่หยังคักแหน่ อุ้ยงามแท้
เออเพิ่นเฮ็ดอุโมงค์แบบ
ว้านี่เนาะคือบรรยากาศงานบุญธาตุหลวงมื้อนี้เลยก่อนมื้อใส่บาตรเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง นี่เป็นโซนอาหารเนาะเขาจะขายของกินอยู่เบื้องนี้ก็มี และไปเบิ่งเรือนลาวปะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศกลางเว็นเนาะ ปีนั้นเรามาเลาะเขาบ่ได้ก่อแบบนี้ มีแต่เขาโซ่เรือนลาวเลย นี่เขาจะต่อเติมออกมาเพื่อขายผลิตภัณฑ์เนาะ แล้วอยู่นี่มันหยัง โอ้ มันหยังเขาเจ้า นี่น่าจะแม่นบ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้ต้นโพธิ์ เขาเจ้าก็มาบูชาไหว้เนาะ เขาเจ้าแบบมีบริการเช่าชุดเนาะ
ดี
เดิกแล้วเขาเจ้าก็เริ่มเก็บนำเนาะ
ผมหลีก
อู้เรือนนั้นแฮ่งงามแหม
นั่นแหละเฮือนหลังนี้
เรือนนั้นงามแรงเด้อ
อะไรเด้
หลังนี้งาม ปีนั้นเรามาเขาเจ้าอัดเนาะ เออ งามแรงเด้อหลังนี้ อู้ขึ้นมาถ่ายรูปได้เด้อนี่เทิงนี่เด้อ เขาจะจัดให้ถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวคันอยากเห็นบรรยากาศมื้ออื่นมาเบิ่งใหม่ นี่มันธาตุหลวงเนาะ ก่อนที่เพิ่นจะสร้างสมบูรณ์ แต่นี่คือธาตุหลวงที่เพิ่นสร้างสมบูรณ์แล้ว คือดังปัจจุบันที่เห็นเลย ก็คือจอมสีเหลืองเนาะ มื้อนี้สะห้องบ่อยากสปาร์กปานใดเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ไปงานดอง แล้วก็ขี่รถมาอีก นั่งรถประมาณ 7-8 ชั่วโมง ก็เลยเฮ็ดให้ร่างกายอ่อนเพลียหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่มื้ออื่นเด้อ สะห้องสิพามาเบิ่งภาพบรรยากาศของการใส่บาตรและก็เวียนเทียน บ๊ายบาย กะแลมแท่งแบบตะกี้หั้นเด้
สีเหลืองเป็นหยัง
อ๋อตัดจั่งซี้กะแลมตัดเนาะนี่แหละคือคำว่ากะแลมตัด แม่นหยัง
ยังใหม่มา
อิหยังเข้าตาเอาไป
เด้อแม่โจ
อู้หูกินทุเรียน เอาหยังบิ๊กเจ้า
เอา
ที่มันก่อนตี
มักนาวเลย
ใส่กรอกใส่กรอก เพิ่นเอาโต๊ะมาท่ามื้ออื่นเนาะ เตรียมจะใส่บาตรเด้อนี่เลาะใส่เฮาให้ประชาชนน่ะเลาะใส่ตามนี้ ครูบาจักสิว่าจักวัดเนาะมานี่ แปลว่าครูบาเพิ่นมาบิณฑบาตเนาะ วัดในแขวงเวียงจันทน์นี่แหละเนาะ หลายๆบ้านมาก็หลายกว่า50วัดพู้นแหละ